ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์ในเมืองแนชวิลล์ รัฐเทนเนสซีของสหรัฐ ได้ทำการทดสอบจนได้ข้อพิสูจน์ว่าทฤษฎีเกี่ยวกับปลาไหลไฟฟ้าของอเล็กซานเดอร์ วอนฮัมโบลต์นักสำรวจและนักชีววิทยาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า น่าจะเป็นเรื่องจริง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสาม อเล็กซานเดอร์ วอนฮัมโบลต์ได้เดินทางไปท่องแม่น้ำอเมซอนในทวีปอเมริกาใต้ ทำให้เขามีโอกาสเห็นช่วงเวลาที่ปลาไหลไฟฟ้าตัวหนึ่งพุ่งทะยานขึ้นมาจากน้ำและปล่อยกระแสไฟฟ้ามากพอที่จะช็อตม้าจนตาย ซึ่งนับแต่นั้นมายังไม่เคยมีใครสังเกตเห็นเหตุการณ์แบบนี้ และยังไม่มีผลงานวิจัยออกมายืนยัน ทำให้หลายคนเชื่อว่าฮัมโบลน่าจะกุเรื่องนี้ขึ้นมา
Gives off electricity.
เคน คาตาเนีย
That electricity is distributed
อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ของมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์กล่าว
around the eel in the
ว่า
predator that, that is on land
เมื่อตอนที่ เขาอ่านเรื่องราวของฮัม โบเป็นครั้งแรก
reaching into that may not receive
เขารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมปลาไหลต้องจู่โจมม้าตัวนั้นแทนที่จะว่ายน้ำหนีไป
Tail the
คำตอบก็คือปลาไหลไฟฟ้าจะพุ่งเข้าจู่โจมเหยื่อเมื่อมันรู้สึกว่าตัวเองจนมุมหรือถูกคุกคาม
shocking.
คาตาเนียผู้ใช้เวลา
With one hand
ศึกษาเกี่ยวกับปลาไหลมานานหลาย
and touch an electric eel while it's giving off its high voltage.
ปีบอกว่าคำกล่าวอ้าง ของฮัมโบเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้
You don't feel very much.
และเขายังค้นพบหลักฐานที่บ่งบอกว่าปลาไหลไฟฟ้ากระโดด ได้
If the eel starts to come out of the water with
มีความ น่ากลัวมากกว่าที่ ฮัมโบคิด
its positive end
เมื่อปลาไหลไฟฟ้าอยู่ใต้น้ำมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าจากชีพจรให้แพร่กระจายทั่วแหล่งน้ำ
and touching the predator, voltage increases eel ascends.
ทำให้เหยื่อของมันถูกช็อตจน ขยับไปไหนไม่ได้
Current method normally
แต่เมื่อมันอยู่เหนือผิวน้ำมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงออกจากผิวหนังบริเวณใกล้คางเพื่อช็อตเหยื่อโดยตรงซึ่งมีความรุนแรงมากกว่า
resistance Small scale.
คาตาเนียได้ทำการทดลองโดยใช้แขนพลาสติกและหัวจระเข้ที่ห่อหุ้มด้วยแถบโลหะและหลอดไฟ แอล อี ดี โดยเมื่อถูกปลาไหลไฟฟ้าจู่โจม
Demonstrate that on small scale,
เครื่องมือเหล่านี้จะดูดซับกระแสไฟฟ้าและเปิดไฟสว่างจ้า
essentially what you've got there is
เขาบอกว่าเมื่อคุณเห็นหลอดไฟ แอล อีดี
a, an electric fence that
กระ พริบ นั่นหมายความว่าประสาทรับความรู้สึกเจ็บของคุณได้ด้านชาไปหมดแล้ว จึงเห็นได้ว่าการจู่โจมของปลาไหลไฟฟ้านั้นมีอานุภาพรุนแรงมากแค่ไหน การค้นคว้าวิจัยครั้งนี้ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐ และการค้นพบดังกล่าวได้ถูกตีพิมพ์ลงในเอกสารการประชุมของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐฉบับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ข้อมูลจากวิกิพีเดียระบุว่าปลาไหลไฟฟ้าเป็นปลาน้ำจืดชนิดเดียวที่มีกระแสไฟฟ้าและอยู่ในตระกูลอิเล็กโทรโฟลัสอิเล็กทริคัส ลักษณะของมันคือมีลำตัวเรียวยาว แผ่นหลังสีน้ำตาลเทาหม่น ใต้ท้องสีเหลืองหรือส้ม โดยปลาไหลไฟฟ้าที่โตเต็มที่จะมีความยาวเกือบ สอง เมตร และน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ในร่างกายของปลาไหลไฟฟ้าจะมีเซลล์ที่เรียกว่าอิเล็กโทรเพล็กซึ่งทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจำนวนประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน เซลล์ ทำให้พวกมันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้มากถึง แปดร้อยหกสิบ โวลต์ และกระแสไฟฟ้า หนึ่ง แอมแปร์ในระยะเวลาแค่ สอง มิลลิวินาที ซึ่งอาจทำอันตรายให้มนุษย์จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ปลาไหลไฟฟ้าสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามแม่น้ำอเมซอนและแม่น้ำโอริโนโคในทวีปอเมริกาใต้โดยมักอาศัยอยู่ตามพื้นที่ลุ่มน้ำ หนองน้ำ ลำธาร และที่ราบชายฝั่งแม่น้ำ